เอ้ย ลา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  คอยแห่งบ่เคยเห็นจากเทือง ลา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 เอาผู้ใดนี่เอาหมอผู้ใดนี่เอาผู้ใดนี่ฉันมันเป็นตาชีแทนอเออ ลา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 เออมันถือกุยลิซะ ลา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  คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ แต่ฮิตไอ้นะคะ
คนจนก็มีสิทธิ์ใช้สปริงเกอร์หลักพันมาบังกัน
อีหลีดิ
แม่แล้วไป
ไปสิไป ไอ้ไอ้
ไม่หยัง
ผมมีเรื่องของใจดิ
เรื่องหยังล่ะ
อะตอมทั้งหมดเนี่ยมันต่างกันยังไงเนี่ยแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงอ่ะ
โอ้ อ่าโอเคมันมีสามรุ่นนะ
อ่ะ
มีสามรุ่นรุ่นแรกเลย
อะตอมยี่สิบแปดอีโค
อะตอมยี่สิบแปด eco
รุ่นที่สอง
รุ่นที่สอง ATOM สามสิบห้า
รุ่นที่สาม
รุ่นที่สาม ATOM สี่สิบอืม
อืม มันเหมือนกันเหมือนกันในข้อไหนบ้าง
อ่ะข้อแรกเลย
อืม
ตีน้ำเหมือนกัน
อ๋อ
ตีน้ำนี่ตี
อันนี้ก็ตีอย่างนี้ก็ตีเหมือนกัน
ตี ตีเหมือนกันนะตีเหมือนกัน
ข้อที่สองที่เขาเหมือนกันคือ
อ่าก็คือปรับองศาเหมือนกันนี่
อ๋อนี่อ่ะ
ปรับองศาสองตัวปรับองศาเหมือนกัน
อ๋อนี่ไง
นี่ดูนะปรับองศาเหมือนกันปึ๊บ ล็อก ปึ๊บนี่
อ๋อ
ปรับองศาเหมือนกันนี่ หมุนปั๊บปั๊บปั๊บหมุนเหมือนกันนี่หมุนเหมือนกันแค่นี้
ไอ้แล้วอยากจะใช้สามร้อยหกสิบองศาล่ะ
เอาปรับลงมานี่ไงปรับลงให้สุดเลย
อ๋อดึงดึงลงมาเงี้ยนะ
ใช่ดึงให้สุดเลยดึงมาให้สุดนี่ดึงมาให้สุดแล้วก็ล็อก
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
อ๋อคราวนี้เขาก็จะหมุนรอบตัวได้
แล้วก็ล็อก ใช่พอหมุนปุ๊บล็อกปุ๊บนี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่ร้อยสิบองศาเลยร้อยสิบองศานี่เห็นไหมโอ้นี่ก็เยอะเกิน อืม
แล้วข้อที่สามเห็นเขามี nozzle มาให้เหมือนกันหมด
อ่านี่มี nozzle
เขามีไว้ทำไมนะ nozzle เนี่ย
ก็มีเอาไว้ปรับแต่ละหัวไงว่าแต่ละหัวเนี่ยระยะยิงแต่ละหัวเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อ๋อมันจะเป็น
มีแต่เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
อ๋อนี่ไม่ได้ขนาดเท่ากัน
ใช่แต่ละรุ่นมีขนาดแต่ละเบอร์ไม่เท่ากัน
อ๋อไอ้ที่ที่แถมมานึกว่าขนาดเดียวกันหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้าบางคนไม่รู้นะว่าเฮ้ยที่แถมไปเนี่ยสามสามหัวนี่คืออะไร
อ่า
แต่ละหัว มีเบอร์เล็กเบอร์กลางเบอร์ใหญ่แต่ละรุ่นจะมีแต่ละหัวไม่เท่ากัน
อ่า แต่อันนี้มันมีสี่หัว
ใช่
อันนี้มีสี่หัว
ใช่อันนี้จะมีสามหัวอยู่ที่ราคาด้วยนั่นแหละ
อ๋ออันนี้เป็นขนาดอะไรกันเนี่ย
อันนี้ ATOM ยี่แปดอ่ายี่แปด eco ขนาดเกลียวหนึ่งนิ้วครึ่ง ATOM สามห้าขนาดเกลียวหนึ่งนิ้วครึ่งเหมือนกัน
แล้วอะตอมสี่ศูนย์แล้วไอ
ขนาดเกลียวสองนิ้ว
อ๋อ
อืม
แล้วผมจะเลือกใช้ตัวไหนแล้วอย่างเงี้ยยี่แปด eco ก็ใช้ได้สามห้าก็ใช้ได้สี่ศูนย์เนี่ยเลือกยังไงเลือกไม่ถูก
ปั๊มมันอยู่ที่ปั๊มปั๊มไฟบ้านกับปั๊มไฟสามเฟสไม่เหมือนกันถ้าไฟบ้านเราใช้ได้สองถึงสามแรงก็เหมาะสำหรับ ATOM ยี่แปด eco
ถ้าเรามีปั๊มหนึ่งสองสามแรงใช้ยี่แปด
ใช่
eco
ได้
อันนี้ใช้ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
อ่ะอ่ะคุยยี่แปด eco ก่อน
อ่ะยี่แปด eco นะเหมาะสำหรับปั๊มมิซู นะครับปั๊มอะไรก็ได้ที่เป็นสองแรงสามแรงดูที่ head หรือแรงดันนะครับ เดินท่อสองนิ้วก็ได้หนึ่งนิ้วครึ่งก็ได้
อ่ะ
นะแล้วก็ใส่หัวนี่ใส่เกลียวนี่เลยหนึ่งนิ้วครึ่ง เปิดได้เลยแค่นี้เอง
ก็ที่ถ้ามีปั๊มบ้านที่ขนาดใช้ไฟบ้านที่สองถึงสามแรงก็ใช้ได้แล้ว
ใช่ ถูก ถูกถูกต้อง
รัศมีมันเท่าไหร่แล้วไอ้เอ้ย
รัศมีตัวนี้มันอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด เมตร
อู้
ตัวนี้นะอ่าตัวนี้กินน้ำหนึ่งร้อยแปดลิตรถึงสามร้อยแปดลิตรนี่กินน้ำเยอะมากเลยนะนี่ถ้าปั๊มเราแรงๆนี่บอกเลย มันยิงได้ไกลมากเลยนะ
แล้วถ้าเป็น Atom สามห้าล่ะไอ้
อ่ะ Atom สามห้าเจ้า Atom สามห้านี่นะ
เออมันนิ้วครึ่งเหมือนกันต่างกันยังไงคราวนี้อ่ะต่างกันยังไง
นิ้วครึ่งเหมือนกัน กระบอกปืนตัวนี้มันยาวกว่าเห็นไหม
อ๋อ
กระบอกปืนมันยาวกว่า
วัสดุด้วย
แล้ววัสดุตัวนี้เป็นทองเหลืองแต่อันนี้มันไม่ได้ไม่เหลืองแล้วแหละมันดำไปแล้ว
อ่าตะกี้เราเป็นตัว test เราแต่ตัวยี่สิบแปดนี่เขาเป็นเหมือนอลูมิเนียมอืม
โดนฝุ่นไปแล้วอ่าไป test ไปแล้ว อลูมิเนียมใช่แต่ก็ทนเหมือนกัน
ตัวเหมือนกัน
นะทนเหมือนกัน
แล้วรัศมีของเขาละไอ้ตัวนี้
ไอ้เจ้าตัวนี้มันยิงได้อยู่ สิบเก้าถึงสามสิบห้า เมตร
อ๋อไกลกว่าตัวนี้
ไกลกว่ากินน้ำสามแรงก็ได้นะสามแรงได้ห้าแรงได้ห้าแรงได้ยิ่งดี
แล้วปั๊มที่เขาใช้ล่ะ อ๋อ
ห้าแรงปุ๊บเดินท่อสองนิ้วได้เลยสามนิ้วก็ได้มันจะได้กินน้ำเยอะ นะพอเรากินน้ำเยอะกลับมาที่คำถามเดิมว่าไอ้ nozzle นี่ไงมันมีผลตรงไหนมีผลตรงที่ว่าเราเดินเราเดินท่อใหญ่
อืม
เราสามารถใส่หัวใหญ่ได้นี่
ใส่เบอร์ใหญ่ได้อ๋อแต่ถ้าเราปั๊มเล็กแล้วเราเดินท่อเล็กไปก็เราเราเอา
ไม่ใช่ว่า
nozzle เบอร์เล็กสุดไปใส่
ใช่ถูกต้อง
เพื่อที่ให้เขาฉีดไกล
ถูกต้อง
โอ้มันมีเทคนิคนะไอ้นะ
นี่เทคนิคเทคนิคอ่ะอีกรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งมามารุ่นหนึ่งมา
เนี่ยพี่ใหญ่ของรุ่นนี้เลย Atom สี่สิบนี่เขา
รุ่นนี้นะรุ่นนี้พี่ใหญ่เลยพี่ใหญ่เลย นี่
เป็นไงไอ้อธิบายหนักๆเลยที่ตัวนี้
อ่ะ รุ่นนี้นะขนาดเกลียว
ต่างแล้วมันต่างจากไอ้สองตัวนี้ละ
ต่างและต่างและตัวนี้นะครับขนาดเกลียวเป็นสองนิ้ว
อืม สองนิ้วละ
สองนิ้วนะ
อืม
กระบอกปืน ใหญ่ขึ้นสังเกตดูใหญ่ขึ้นกว่าตัวนี้เยอะการยิงไกลขึ้นนะยี่สิบถึงสามสิบเก้าเมตรตัวนี้เลยกินน้ำเยอะมากเกือบหกร้อยลิตรนะส่วนปั๊มล่ะ
เออใช้ปั๊มยังไง
สองแรงสามแรงถามยิงน้ำได้ไหมยิงน้ำออกแต่ได้ไม่ไกลไม่สะใจ
อ๋อมันไม่ไกลไม่ไม่แนะนำ
แนะนำห้าแรง
ขึ้นไป
ห้าแรง เจ็ดจุดห้า แรงสิบแรง สิบห้าแรงนี่อันนี้เลยเดินท่อสามนิ้วได้เลย เดินท่อใหญ่แล้วไปใส่รถตรงนี้เหลือสองนิ้วได้
อืมแล้วรัศมีของเขาละไอ้ตัวนี้
นี่ ตัวนี้มันได้ได้ยี่สิบถึงสามสิบเก้าเมตรเลยตัวนี้จะบอกให้ยิงทีนะนู่นน่ะบ้านหลังนู้นน่ะ นั่นน่ะ
ก็อยู่แค่นี้เองไง
ก็นี่แหละหลังนี้ไงเออโอ้ จะโม้ไปไหนเนี่ยอ่ะ
เอาตอนนี้รู้หมดแล้วว่าไอเนี่ยเกลียวนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วแต่คราวนี้อยากเห็นรัศมีมันแล้วไอ้
เอาก็ไปกันสิเดี๋ยวเราผมเทสให้ดูเลยนี่
มี มี test ให้ดูเหรอ
ใช่ผมซื้อไล่มาให้แล้วนี่วันนี้ โธ่
ไอ้ test ให้ดูเลยดิ
ไป ไปจัดการเลยไป
ไปอ่ะ
ไปดิ
ให้เกียรติชุดกูด้วย
มาลุย
จริงเลย โอ้โห
น่า อ่ะอ่ะ
นี่ Atom ยี่สิบแปด eco ตัวเล็กสุดที่เอามาวันนี้เหรอ
ใช่นี่ยี่แปดนะนิ้วครึ่งนะ นี่ตัวนิ้วครึ่งนะเป็นไง
โอ้โห
ดูการกระจายของน้ำก่อนดูก่อนดูก่อนเป็นไง
มันรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ
รุนแรงโอ้โหเป็นไง
นี่ประทับใจนะแค่ตัวแรกนะ
ใช่ดิมึงแต่งตัวอะไรของมึงมาเนี่ยฮะ
คุณให้เกียรติชุดผมด้วย
ฮะ มึงแต่งตัวอะไรมึงมามึงไม่
ก็คนจนมีสิทธิ์ไหมไงไม่เคยดูไง
คนจนมันมีสิทธิ์อยู่แล้วแต่มึงแต่งตัวอะไรของมึงมาเนี่ย ฮะ
เต้นนี้เต้นนี้ พี่
โอ้
โอ้ยี่แปดก็อลังการอย่างนี้เลยพี่ป๊อป
โอ้ นี่ยี่แปดเรายี่แปด
ขอดู Atom สามห้าต่อเลยได้ไหม
ได้เลยครับจัดไปเดี๋ยวบอกให้ทีมงานเรา
นี่นะ
เท
จุใจเลยป๊อป Atom สามสิบห้า
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ได้ไหมวัน
อ่ะว่ามา
ขอดูพี่ใหญ่หน่อย
เอามาเลยหยิบขึ้นมาหยิบมันขึ้นมา
พี่ใหญ่ในวันนี้มันจะอลังการขนาดไหน
ได้เลยเจ้าตัวนี้มันสองสองนิ้ว
ดู เอาเสียให้ดูหน่อย
ได้เลย จัดไป
โอ้พี่ป๊อปนี่มันพี่ใหญ่ของเราในวันนี้เหรอเนี่ย
ใช่แล้วนี่ Atom สี่สิบขนาดเกลียวสองนิ้วเลยตัวนี้เป็นไงล่ะ
อันนี้ อันนี้รัศมีประมาณเท่าไหร่พี่ป๊อป
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเก้าเมตรแต่อันนี้มันอยู่มันขึ้นอยู่กับแรงดันของปั๊มด้วยนะ
ตอนนี้คือยังไม่ได้เร่งเครื่องเหรอแม่โหไปเร่งเครื่องเลย
ไม่ได้เร่งเครื่องแล้วตอนนี้ไม่ได้เร่งเครื่องแล้วตอนนี้มัน
บ้าหรือไงเนี่ย ก็คือมันจะมีการปรับองศาใช่ไหมเราต้องปรับองศามันให้ดีก่อน
ใช่ใช่ ถูกต้อง
วันนี้เราก็ได้เห็นทั้งสามรุ่นแล้วพี่ป๊อปทั้ง Atom ยี่สิบแปด eco Atom สามสิบห้าแล้วก็ Atom สี่สิบ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เปียกเต็มตัวเลยครับวันนี้สุดยอดสนุกมากเลยนานๆเราออกกองมาที
เอาดูความอลังการของ Atom สี่สิบอีกสักนิดนึงอะ
อ่ะไปจัดไปเชิญเลย
โอ้โหสรุปเป็นไงบ้าง Atom สามรุ่นที่ฉีดให้ดูเมื่อกี้
เป็นไงเห็นยังมันสุดยอดขนาดไหน
เห็นแล้วว่ารัศมีมันแตกต่างกัน
เป็นไง
การใช้งานแตกต่างกัน
ชุ่มไหม
ชุ่มช่ะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับมาทำงานมาเล่นน้ำอะไรเนี่ย
มึงแต่งตัวอะไรของมึงมาเนี่ยฮะฮะ
ผมเป็นแดนเซอร์ไง
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปาริญญาไม่มีแต่มีสปริงเกอร์นะคะ
เฮ้
สปริงเกอร์นะคะเฮ้ยูสุกนะจ๊ะ
เย่เอาสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อไปที่ Line at at happy farm
สิบห้า
at happy farm
สิบห้า
at happy farm
สิบห้า
เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมนะทักเข้ามาได้เลยเพราะแอดมินเขาว่างเหมือนเดิมนะ
เฮ้ย
<laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะดูซิว่าจะเป็นคลิปอะไรคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า
คนจนมีสิทธิ์ไหมจ๊ะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปาริญญาไม่มีแต่มีสปริงเกอร์นะจ๊ะมีสปริงเกอร์นะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยพอเถอะ